สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมที่เป็นอสมวันนี้ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิปนี้ส่งความปรารถนาดี และความหวังดีมายังอสมทุกคนทุกท่านนะครับ ชื่อคลิปว่า อสม อย่าปล่อยให้เงิน เจ็ดพัน หลุดมือไป เรากำลังพูดถึงเงินเยียวยาโครงการเราชนะที่รัฐบาลเยียวยาพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทย เดือนละ สามพันห้าร้อย กุมภา สามพันห้าร้อย มีนารวมสองเดือนจะได้ เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็มีหลายอสม หลายคนได้คอมเมนต์มาถามเราทางคลิปต่างๆที่เราได้ขึ้นคลิปไปบอกถามว่าอสมมีสิทธิ์ได้รับเงินโครงการเราชนะหรือไม่นะครับคำตอบก็มีครับ และที่แน่ๆมีอสมหลายคนไม่น้อยที่ไม่ได้ลงทะเบียน และในที่สุดการลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราชนะก็หมดเขตไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะ ใครที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนั่นแหละ เขาให้ลงทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หากลงทะเบียนเสร็จแล้วได้รับสิทธิ์ก็โหลดแอปเป๋าตังมา เขาก็เอาเงินเข้าแอปเป๋าตังให้ คนเขาก็ได้เงินไปใช้กันหลายคนแล้ว และใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ก็หมดสิทธิ์ไปโดยปริยายนะ แต่อย่าเพิ่งฟังคลิปมาถึงขั้นตอนนี้แล้วอย่าเพิ่งหยุดฟังนะ ยังไม่ได้เข้าเนื้อหาเลยว่าอย่าให้ปล่อยให้เงิน เจ็ดพัน ลอยนวลไปยังไงนะ ทีนี้เขาก็ให้กลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไปลงทะเบียนที่ที่ธนาคารนะ แล้วก็หมดเขตไปอีกแล้วเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานะ ทีนี้อสมนี่ มีสิทธิ์ได้เงิน ทีนี้ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนั่นแหละ ก็จะเสียสิทธิ์ไปเลยเพราะอสมเนี่ยเขาก็นับเป็นประชาชนทั่วไปเหมือนคนทั่วไปนี่แหละก็มีสิทธิ์จะได้เงิน เพียงแต่ว่าใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือมีบัตรคนจนไม่ต้องทำอะไรได้เงินเยียวยาผ่านบัตรไปเลยก็ใช้ไปเลยเพราะนั้นอสมที่มีบัตรคนจน ฟังมาถึงขั้นตอนนี้หยุดฟังได้เพราะว่า อ่ามันไม่เกี่ยวกับท่านเพราะว่าท่านได้ไปแล้วนะ แล้วก็ เอางี้ดีกว่าอสมที่ลงทะเบียนแล้วอสมที่ได้รับเงินไปแล้วนะไม่ต้องฟังต่อก็ได้เพราะท่านได้เงินไปแล้ว นะ พอมาถึงขั้นตอนนี้ ให้ฟังต่อจนจบเฉพาะอสมที่ ไม่ได้เงินเราชนะเลยเพื่อนเขาได้ไปหมดแล้วและไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลยไม่มีบัตรคนจนทำนองนี้นี่แหละท่านอย่าปล่อยให้เงิน เจ็ดพัน หลุดมือไปเพราะท่านยังมีสิทธิ์อยู่ นะคราวนี้จะบอกว่าทำยังไงถึงจะไม่หลุดมือ ก็วันที่แปดมีนาคมเป็นต้นไป ถึงยี่สิบหกมีนาคม ทางกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนได้ ในกลุ่มของคนที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนี่ก็คือโทรศัพท์ชนิดรูดหน้าจอได้นั่นแหละ ใครไม่มีโทรศัพท์นี่ชนิดนั้น ไปลงได้ เพราะคนที่ไปลงนี่เวลาได้รับสิทธิ์เขาจะให้ใช้เงินผ่านบัตรประชาชน เอาบัตรประชาชนไปรูดซื้อของเหมือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย และในตอนที่ไปลงที่ธนาคารกรุงไทยนี่เขาจะตั้งรหัสผ่านหกหลักไว้ไว้ให้เลย พอเราได้รับสิทธิ์ปั๊บ เราก็เอาบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้า พอไปรูดซื้อสินค้าเราก็กดรหัสหกหลักให้กับร้านค้าเขาร้านค้าก็ดูดเงินไปจากบัตรประชาชนได้พูดง่ายๆว่ากลุ่มนี้ใช้เงินผ่านบัตรประชาชนนะเวลาไปลงก็ต้องไปลงในฐานะผู้ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน เอาละครับอสมท่านใดที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเราชนะมาเลย ท่าน ฟังคลิปนี้แล้วอย่าปล่อยให้เงิน เจ็ดพัน หลุดมือไป ไปติดต่อลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยครับในระหว่างวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เขามีเวลาให้ตั้งหลายวันอย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับไปติดต่อลงทะเบียนนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุไป ใครบัตรหมดอายุต้องไปถ่ายบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดใหม่นะ ส่วนเบอร์โทรไม่ต้องบอก ส่วนโทรศัพท์ ไม่ต้องใช้ ใช้เฉพาะเบอร์ ให้บอกกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาว่ามาลงทะเบียน เราชนะในฐานะผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ลงไปนะ แต่ถ้าไปบอกเขาว่ามีสมาร์ทโฟนอยู่เขาจะไม่ลงให้นะเพราะหมดสิทธิ์แล้วคนมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่หลายเดือนมาแล้วตั้งแต่หมดเขตสิบสองกุมภาพันธ์แต่ถ้าถ้าท่านไม่ลงนี่ เขาไม่อยากลงให้นะ เพราะว่าเวลาเขาลงให้ในช่วงนี้เนี่ยเขาให้เขาลงให้กลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพราะฉะนั้นถ้าเราไปลงทะเบียน เราก็ไม่ต้องบอกว่าเราเป็นอสม เราก็บอกว่าเราเป็นประชาชนทั่วไปนี่แหละและบอกเขาว่าเป็นกลุ่มไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน นะ ก็เขาจะลงทะเบียนให้เมื่อเขาลงทะเบียนให้เมื่อเราได้รับสิทธิ์ เราก็จะได้ใช้เงินผ่านบัตรประชาชนส่วนเบอร์โทรเนี่ยบอกเขาได้พอเขาจะขอเบอร์โทรติดต่อกลับ เพียงแต่เราบอกเขาว่ามันเป็นเบอร์โทรชนิดมือกดนะครับจำเบอร์ให้แม่นจดเบอร์ไว้เลย เวลาเขาขอลงทะเบียนแล้วเขาขอเบอร์เพื่อติดต่อกลับก็ให้เบอร์เข้าไป นะครับ ถ้าท่านไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยมันจะดีมากเพราะจะจบ ลงที่นั่นจบทุกอย่างเพราะเวลาเขาลงทะเบียนเสร็จแล้วปั๊บเขาก็จะสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนท่านไว้เสียบบัตรประชาชนเข้าเครื่องตั้งรหัสหกหลักให้เลย เหลือรอลุ้นอย่างเดียวว่าลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์ไหมหากได้รับสิทธิ์ก็เอาบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าได้เลยตอนตอนเขาประกาศผลตอนเขาเติมเงินเข้าให้ในบัตรนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่ออสมได้ฟังคลิปนี้แล้ว ก็อย่าปล่อยให้เงิน เจ็ดพัน หลุดมือไปใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลย ติดต่อลงทะเบียนในฐานะผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ในระหว่างวันที่ แปด มีนาคมถึง ยี่สิบหก มีนาคม ที่ธนาคารกรุงไทย แล้วท่านจะมีโอกาสได้เงิน เจ็ดพัน นะครับซึ่งโอกาสที่จะได้เงิน เจ็ดพัน มีโอกาสสูงมากเพราะถ้าลงทะเบียนไปแล้วเขาตรวจคัดกรอง หากยังไม่ผ่านยังไม่ได้เงิน เจ็ดพัน อีกก็ยังเขาก็ยังให้โอกาสลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้อีกนะครับ แต่ถ้าลงทะเบียนไปแล้วประกาศผลแล้ว ท่านได้เงิน เจ็ดพัน ก็ได้ใช้เงิน เจ็ดพัน ไปเลย ก็ฟังคลิปนี้แล้วก็อย่าปล่อยให้เงิน เจ็ดพัน หลุดมือไปครับอสมทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ